ของแท้เนาะ
เรากาฬสินธุ์กับสุรินทร์มาหลุดอย่างเลยเนาะ
วันมากก็
แตกสาม
อุดรบ่เว้าถึงเลยเนาะ
โอ้ยพี่น้ำยา
อุดรของตาย
ตาย
อุดรของตาย
แต่ว่าต้นกาวมากคิดฮอดเจ้า
สามตัวคือบ่ได้
โอ้ยจะแม่นเบิ่งตาชมตาหวานนะแต่ทั้งนี้เนาะ
บอกไว้ตั้งแต่แรก
ใส่สเปก
กล้า
เห็นบ่
เก้าอี้เอามา
รักแรกว่าซั่น
สเปกทางใดนี่เจ๊
กล้าอยู่ทางไหนเลี้ยวไปได้ทางนั้นเว้ย
น้อยใจเนาะร้อยใจก็บ่ได้ หากว่าจะคนนั่นล่ะ
มันมีส้มตำขอขอน้ำ
โอ้ข่อยถ่ายได้บ่นี่ เพราะมันฮ้อนบ่โทรศัพท์บ่
แม่นเนาะเจ๊บ่
จ้า
สามตัวพุ่นเนาะ
สามตัวไว้ว่าคือบ่มาไปเนาะว่าบ่ได้ไม่แห้ง
โอ้ย แตกสามตัวมีไฟมาเด้
นี่นึกว่าอีหลาบ่มาโอ้ยบ่ได้ไปเงินคำอื่นมาหากูบ่นอกคิดว่าอยู่ ว่าจะเอาได้อยู่นะ
โทรศัพท์ฮ้อนถ่ายบ่ได้
บอกโอปอน่ะ8นี่หยังก็865
จ้า
นั่น
โอปอมานี่แหละมื้อ
คือถือคักแท้ล่ะ
มาเอาเงินค่าอือให้1,000ไป
เออ แถมเลขให้พร้อม
แถมเรียกให้พ่อมาซื้อออเดอร์ลาเล็บทุกขายเลยสิเหรอ
เออ
คือไปกลับว่าคือกันกับว่า5 6ตัวเขียนอยู่บอกอยู่
เออ
สี่
เจ๊ตังมาอยู่เด้เจ๊ว่าเฮ็ดจะไดเกาะ
เฮ็ดมือจังไดก็
เฮ็ดอยู่65 65ไล่กันด้วย
เฮ็ดจังไดเจ๊เฮ็ดมือจังได
เฮ็ดจะไดเกาะ
เจังสี่ล่ะเกตังเงาเงามื้อน่ะปวดเจ็บท้อง
เฮ็ดตังเงาเงาเด้อ
เป็นหลายอย่างเจ็บท้องเนาะ
เจ็บท้องมื้อนะ
ว่าจะผ่านด่านเจว่าเจ้าไปหาเราสักคนว่าจะได้ตัวมื้อนั้นเจ๊ เขาก็ถือเตะ
เจ๊ปากเลยก็บอก
ให้เตะปากไป
ติดตามเจ๊เลยล่ะ
เจ๊ว่าหวาน
บ่ว่าได้เตะ
เกือบเนาะ ใช่ตัวออกเป๊ะพอดี
กันนะครับวันนี้
งวดนี้ฝันเหรอบ่
ฝันแล้วได้แล้ว
เออ
ได้แล้วบ่แก้
จ้า
เดี๋ยวว่าฝันต่องวดนะครับ
ได้แล้ว
ได้แต่ต้องวดพุ่นน่ะ
โทรศัพท์ร้อน
หมดแล้วล่ะ
ในหมู่ขึ้นนี่บ่เจ๊
จ้า
ฝันจังไดบัดนี้
ว่ามาได้แล้วเอาผู้ใดเขามากก็ไล่ก็แก้
กินแล้วเด้อกล้วยค่อยกินว่าถึงเรียกเด้อ
โอ้
งวดมือว่านเป็นยังไงคะเจ๊หกขาแตกตึม
แตกตึมเลย
พ่อรู้ว่าเลขออกหกขาฟอนบ่ค่ะ
ฟอนเจ๊ก็ได้ลูกไผ่ก็ได้ไว้ก็ได้เอ้ยไปกับปล่อยอย่าพูดมา
โอ้มาแล้วมาแล้ว
ฟอนแล้วที่บอกไปไหมบอกตัวเดียวบอกแค่ตัวมันบ่ดังไหมเขาเลยบอกตัวเดียว5 6 6 5 5 4 4 5นั่นละเท่านั้น
คือได้ยินว่าไปพ่อผู้ใดอยู่ตลาดก็บอกคนเมิด
บอกขึ้นมาไปตลาดบอกว่าทุกคนบอกตัวเดียวนั่งทางบ้านไปตลาด
บอกคนตัวใดเจ๊
บอก6 5 6นั่นแหละ ไปเห็นตัวกล้าก็บอกตัวนี้ละที่ตาหลังตาแรก
คือเมื่อตลาด
ภาคอีสานเขากับไปบอกนี่ละ
อืม
ไปซื้อปลาแดกบอกตัวเดียว
ถึงเมื่อตลาดก็ถึง
ส้มกล้วยทอดให้กันเอาเหรียญตัวละหาหกหาเอาเด้อ
อืม
ก็คือไปตลาดนี่เห็นไผบอกเมื่อ
บอกเบิร์ดบ่ปิดจักมิดเขาเปลี่ยนเขาแพ้บ่แพงบุ
เพิ่นซื้อน้ำบ่นี่
จักก็บอกบ่รู้จักนำแล้วเงินไผเงินมันเขารู้จักแล้วคันบอกเขาก็ซื้อของของเขาก็ได้ถือเขาก็ซื้อให้แถมให้ตัว
มันต้องมีคนถืออยู่หลายเจ
ถืออยู่เขาไปมื้อนั้นเขาสิไปอยู่ไปซื้อของ
ค่ะ
ของเขาเบิร์ด
บอกคนบอกคนทางตลาดแม่นบ่
จ้า
ถึงหมดตลาด
เออ FC เฮาหลายปดาราดิล่ะ
ไปตลาดนี่กรีดเลยคนกรีด
อย่าคนจีเขารู้จักเบิร์ดได้มาตัวได้หัวดีพันวะ
บอกตัวใดแน่เจ
ได้บอกเขาหาหกหกหาเด้อหลาเด้อซื้อบอกคู่น้ำเขาคือกันก็บอกเขาเถอะละเขาเรียกตัวเขา
เจเน้นตัวนี้บ่ค่ะ บอกเพิ่นน่ะ
จ้าเท่านั้นเขาบอกหลายตัวเขาจะพูดเงินซื้อว่าตัวเขาเจ้า
จ้า
งวดนี้ก็ได้มาเก่งๆแล้ว
หลักฐานเขาอยู่ไหนเอาเรื่องไป
มาแล้วทางเขาเสียความ
มาสามโตก็ถือเลยบอก
จ้า นี่บอกไออาร์ตเนี่ยนี่บอกไออาร์ตอาร์ตมากับหลานมาเอาเงินคาบอกอือ
โอ้
เขาเรียกเปล่าอือไปเงินไปเขาเรียกบอกเลขแล้วไป
ลงอยู่ครับ856
เขาเลยบ่ได้
ได้ลงอยู่ไหม
ลงอยู่ครับลงอยู่
อ๋อแล้ว
โอ้อันนี้นะคะ FC โค้งสุดท้ายของเจ๊บอกเข้าสามตัวตรงๆเลย
ใช่ใช่เนี่ย
856
ไอชุดนี้เป็นชุดโค้งสุดท้ายนะคะ
แล้วก็ไป
ฟันเม็ดเดียว856แล้วก็5665
เบื้องหลายกระดังมาตัว
ที่ ช่องของ
หันมาทางพี่นะเจ๊
ครับเดี๋ยวก่อน
คือบ่เห็นหงแล้วบัดนี้
แต่ว่าเม็ดเดียวหางเดียว
ปล่อยละบอกมากับลูกผู้เดียว
แต่ว่าพวกหมู่เจ๊ตังมาได้ตัวใด
เจ๊ตังก็มาอยู่เจ๊บอกว่าจังใดเกาะ
เจ๊ตังก็ได้หาเขาหาตัวที่บอกเจ๊ตัง
เขาบ่ถือเด้
แล้วก็ถือเตะปากเกี่ยวรถมาเถอะเจ๊ตังเราเหงาแล้วเราเอาไปเกี่ยวเรากินเราไปเก็บทองเราก็ว่าสบายใจน้ำลูกก็มีแห้ง
ฟันได้
ฝันจังใดหวดนี่
ได้พันได้งวดนี้ก็ได้มาอีกแล้ว
เออ
เจ๋งๆเลยนะเขาเขียนไว้หัน
เขียนไว้ละติ
เขียนไว้แล้ว
เพิ่นจะให้ต่อกันจังหวัดบ่ครับ
โอ้ย10 งวดคนละ
เพิ่นจะให้10 งวด
จ้า
วันนี้เป็นงวดเป็นจังไดครับ
งวดที่สี่แล้ว
เจ๊ฝันมาจังไดค่ะ
ฝันว่าเพิ่นมาบอกกันแล้วมาเอามาให้เฮา
งวดนี้ไหม
จ้า
ฝันไป
ให้แล้ว
ฝันว่าจังไดสอนสุฟังหน่อยค่ะ
ฝันว่าโอ้ยเขาเอาของมาให้เพื่อนเอาถ้วยเอาซ่ามาให้ล่ามมาเต็มเฮียเต็มซ่าน
ค่ะ
ของหลายหลายให้ของในเงินในทองหลาย
อ้าวเป็นตัวใดหั่นนี่
บัดนี้ได้เลขจังไดบัด
ตัวใดบ่ในเจ๊
เดี๋ยวเลขคือหันเขาเขียนไปแล้วมาเบิ่งกันเด้อมาปล่อยให้โต
ลืมเลขแล้วบัด
ลืมเลขค่ะเพิ่นไปเอาก่อนมาสั่น
โอ้ยฝันเขามาให้อีกแล้วได้856กันแล้วหันจ้า
หันหน้ามาทั้งพี่เพิ่นเห็นหน้าเจ้าอยู่ในโทรศัพท์แน่เจ้าไปเบิ่งผู้เดียว
เออหันมาให้หมู่
หันหน้าออกหันโทรศัพท์หันหน้าโทรศัพท์ออกมาเอ
ที่มาน่ะ
นี่คือการท่อง
นี่คือหลักฐานเดิมหลักฐานงวดที่ผ่านมา
นั่นเห็นไหม
เท่านั้นเม็ดเดียว
เออเลขมาสอง
โอเค
856
856
บอกเขาสามตัว
เอาหลักฐาน
ว่าแม่นหลังหวยออก
เข้านะครับเดี๋ยวจะว่าแม่นหลังหวยออก
เอาคือตัวหน่อยแต่เขียนไว้เอามาคัดลอกเป็นหยัง
ตัวเนาะ
มาลงพิมพ์ลงพิมพ์ก่อน
ไอ้ตัวใดเจ๊
ตัวไหนอ่านให้ฟังหน่อยเจ๊4554
ฮะ
2442เด้อเท่านั้น
ตัวใดก็
4554
เออ
4224มันบ้านออกนี่มันอยู่ในมันออกอยู่ในนี่นายมันออกอยู่ในเนี่ยเลขเนี่ยนะเบอร์เนี่ยกลับอยู่ในนี่ถือซี่กว่าหนาวัดอยู่เนี่ย
เบ้าดังๆ
ว่าหันมันออก56ตัวเนี่ยบัดนี้มันสิออก5445มันออกเนี่ยเขาได้จดไปเนี่ย
544
เฮ็ดให้เฮาแน่ล่ะ5445ก็2442เท่านั้น
งวดนี้บอกงวดที่หนึ่งนี่บอก
อันที่หนึ่งสิมาเนี่ย
โอ้
งวดต่อไปนี่นะ
ที่หนึ่งกันยานี่บอก
เด้อกันยาเนี่ย
ตัวใดก็เจ๊
4554กับ2442เท่านั้น
ฝันบ่คะนี่
ฝันมาบอกคืนนี้เจ๋ง
เจ๋ง
เพิ่นมาบอกจังไดค่ะ
ๆยังบอกกันเรานอนอยู่เพิ่นก็มาบอกว่าตัวหอมห่วยมาหาเฮาตัวก็มา
ปูมาแล้วบ่บานนี่
มา
เอาเอา
เพิ่นนั่นละก็45ที่เราลูกเอ้ยเอา45นั่นล่ะ
ปูน้องหางบ่เจ๊
จ้า54มันออกยากยากเลยที่บ้านแม่เนี่ย154บอกจะเขียมันจะออก45
ถือบ่ปูถือบ่
โปกคือมันคือมันคือ
สามตัวมีบ่ปู
สามตัว
สามตัวบ่มีบ่
เจ๋งเจ๋ง
เอา345ซะ
345
เออ
เรียง
งวดบางหันเพิ่นให้ตัวใดเกาะ
865
งวดนี้เด้
345
เอาตัวนี้บ่
จ้า454เด้อกลับไปเพิ่นแน่สิว่าปึกหลายมันว่ากลับให้ก็บ่ได้
เฮ้ยเจ๊เจ๊มายืมมึงนี่นี่
มันบอกใครเอาผู้เดียว ไปไม่ทุนแล้ว
ว่ามีทุนหรอบ่เจ๊
จ้า
ถือหลายวันไหนเจ๊
คือ5,000โอ้ยไอ้จวบเราถึง40,000พุ่นละผู้ชายเขาซื้อหลายอ่ะปล่อยมันแพงเงินเข้าใจว่ากล้า
เจ้าเป็นผู้หญิง
เออก็เป็นผู้หญิงคนแพงเงินเขาเป็นผู้ชายคนถูก
ได้ใจไง
งวดนี้เด้ให้ FC ซื้อเท่าใดตัวนี้
เอาแล้วพันคนพันโลดเอี้ยนมันอ้วนมาหาเฮามันก็ได้20,000คนที่ขาว
ตัวใดให้ซื้อพันคุณพัน
4554น่ะ
4554
เออมันจะออกตัวดีหวดดีบัดนี้
พันคูณพัน
พันคุณพันโหลด
พันคุณพันตัวไหนล่ะเจ๊ย้
สี่หาเอาโลดสี่หาสี่สี่หานักสี่หาด้วยนายนักสี่หาเท่ากับไปหาสี่ 2 4 4 2คะแนนร่องมัน
มันมีตัวไหนนะเจ๊บอกให้เพื่อนฟังชัดๆนะครับ
สี่หาหาสี่
ตัวไหนอีกครับ
กับ 2 4 4 2
เท่านี้เห็นบ่ครับ
มันออกมันออกต้นออกไปเบิดแล้ว
ถ้าสามตัว
สามตัวครับ
เอา3 4 5ซะเด็กพี่เด็กน้องไป
3 4 5
เออ3 4 5
เลี้ยงเลย
เลี้ยงมากเนี่ยปูเพิ่นวางใส่จะปูน้องหานน่ะว่าพี่น้องมาหากัน3 4 5นี่ก็4 3 3 4 5
โอ้เพิ่นนับจังซั่นบ่เจ๊
จ้า
เด็กพี่เด็กน้อง
เพิ่นนับว่าไปจุ่มนั่นดิ
ที่ดาวประตูพวกงามแท้
งามอยู่แม่
ป่านมีเพชรล่าลูกสูง
ให้คนงามซื้อ
พันหน้าเอกเอาโลดเอาโลด
ซื้อตัวไหน
ละ
เอาเท่าไหร่แม่
พันคุณพันโลด
บอก
พันคุณพัน
ได้เจ้าสามใส่อีกได้เงินหลาย3 4 5 500คูณ500เจ้าได้เงินรถเก๋งคันตัวเจ้าใจคันนั้น
งวดที่แล้วบอกว่าถอยรถไปแดงเนาะ
จ้าเขารถประแดงมา
เอารถตู้ใช่ไหมยัง
เอารถตู้ดิรถประแดงเดี๋ยวหัน
ไปแดงรถ
เออละนี่เอารถตู้ซะมาลามาเห็นเออเดี๋ยวโอ้ยงามหลายอย่าป่วยโอ้ยอย่าป่วยให้งามมีแห้งหัวใจนี่อย่าป่วย
หันมาเจ๊
เนี่ยเปิดงามหลายเปิดเนี่ยมาเสียอย่าป่วยเด้อหลายเอ้ยดิ ผู้ใดบ่เสียเพิ่นอย่ารู้ลูกเพิ่นเด้อหลายเพิ่นถือเพิ่นเนี่ย
งาม
สไลด์มาสไลด์มา
หัวใจตัวใดเนาะมีแห้งหัวใจ
ละสี่หาลูก
บ่เจ๊
คือ
ฉันบ่ถือแก
ว่าคือเตะปากคู่ เตะปากไปโลด
3 4 5นะคะแล้วก็4 5นะคะ FC 5 4 2 4 4 2
คอยหมุนมาเจ๊
ค่อยหมุนหนึ่ง
มาถือให้เต๊ะปาก
หันหมุนมาฮอดนี่เจ๊หันมาฮอดนี่หยุดเจ๊กได้มา
ยังปวนบ่ถิ่มเขาที่เพิ่นเบิ่งเบิ่งแง่
เจ๊ มาให้พี่คอยก็รออยู่นี่
มาบ่ฮอด
ซอยครับ
หยุดก่อนจ้า
3 4 5
พอมึงพ่อบ่ยืนแล้วติ
เฮ้ยว่าท่านได้หยุดจะเพี้ยไป
บ่ฮอดจักเที่ยอยู่นั่น
เหยียบตะมอดแทนสะดอก
เอานิ่งๆเจ๊นิ่งๆให้ข่อยจึกจึกบาทนะ
ต้นกล้าเข้าไปใส่ละ
ต้นกล้าจะน้ำบาทพี่น้องซี่แคปหน้าจอนะครับแคปหน้าจอนะครับ
ตาถึงเนาะ
คือเหงาแต่ละ
มาอยู่ใกล้ๆเจนี่
อีกเจ๊เพิ่นว่าบ่ทันเห็นท่านนิ่งๆนิ่งๆนิ่ง
เจ๊มันใจร้ายบ่เจ๊
1,000%เนาะมันใจดิมันใจดิลูกบ่เสียถ้าบังได้ลูกเลย
ค่ะ
ดอกหัวดีอีกนี่
1,000%ดิเจ๊
สิออกตัวใดเจ๊
มันใจตัวไหนเจ๊
นี่ยังก่อนถ้าไผบ่เชื่อ
บ่เสียเลย 1,000% ลูกตัวเนี่ย4 5นี่
ลบก่อนเจ๊
เนี่ยตัวนี้มันจะแข็งจังน้อยหาที่
ตัวไหน
เนี่ยที่หาที่เนี่ยรอบมันตัวหันนักเนี่ย
ตัวนี้ด้วยเหรอคะ
เนี่ย มันบ้านออกสิออกหวดสิมานี่
อันอยากถอยไปแดงรถตูดเอาตัวใดคะเจ๊
เอารถ345 3ตรง รถตู้จะเรียกเกียร์ด้วยล่ะเดินรถตู้หรอ
ก็ที่มาหาเจ๊อยู่แหละเนาะ
อืม
345เอาเท่าใดดีเจ๊
พันคุณพันรถ
พันคูณพัน
แต่ผู้รวยเงินเขาก็สิกล้าอยู่เนาะ
เนาะ
ใจผู้ชายไหมล่ะ ใจผู้ชาย
เจ๊ตังก็เป็นผู้หญิงเนาะว่ะ
นี่เป็นเลขเจ๊วองวดที่แล้วสามตัวนะคะ เบิกทรัพย์ไม่ได้มาทำมาทำแต่โอปอนะคะ เพิ่นก็จะไปลงในแอปสีฟ้าเนาะค่ะ ค่ะ คลิปนี้เป็นแนวทางใช้วิจารณญาณในการรับชมชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกด subscribe ให้ทางช่องด้วยค่ะ